ครับ สวัสดีครับ ผมกฤษดาจันเดือนนะครับ เจ้าของร้านคิดนอกกรอบเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับมากันอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นคลิปแนะนำความเป็นมาของร้านคิดนอกกรอบของเรา ว่าจริงๆแล้วเกิดจากอะไร แล้วทำไมถึงเป็นชื่อนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ผมกับแฟนเนี่ยก็เป็นพนักงานออฟฟิศมาก่อนนะครับ 6 ปีที่แล้วนะครับ เราอยากจะออกนอกระบบของความเป็นออฟฟิศนะครับ จึงคิดกันว่าเราต้องการทำธุรกิจส่วนตัว ดังนั้นเราจะทำอะไรกันดีนะครับ ดังนั้นเรื่องราวทั้งหมดที่ถ่ายทอดเนี่ยผมก็ใช้ประสบการณ์ในการวาดรูปผม present ออกมา เดี๋ยวไงลองชมดูนะครับว่าเป็นยังไงกัน ว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงกับร้านคิดนอกกรอบนะครับ กลางดึกของคืนหนึ่ง ผมตื่นขึ้นมาครับ เพื่อความเว้งว้างเนี่ย ผมกลับถามตัวเองว่า 6 ปีที่ผ่านมาในการทำงานเป็นสถาปนิกเนี่ย ผมมีอะไรขึ้นมาบ้างหรือยังนะครับ ผมก็ยังอยู่ห้องเช่าเหมือนเดิมนะครับ ตื่นแต่เช้าไปทำงานแล้วก็กลับบ้านดึกเช่นเคย เป็นอย่างนี้ 6 ปีที่ผ่านมานะครับ จึงเกิด ความรู้สึกนึกย้อนไปถึงคำพูดของอาจารย์ท่านหนึ่งเคยถามผมว่า ระหว่างความฝันกับความหวังเนี่ยต่างกันยังไงนะครับ ให้ลองตอบซิว่าอีก 5 ปีข้างหน้าเราอยู่ที่ตรงจุดไหนนะครับ ถ้าเราตอบได้แสดงว่านั่นคือความหวังแล้ว เพราะว่ามันใกล้ที่จะเป็นจริงนะครับ ผมจึงลุกขึ้นมาเขียนแผนที่ความหวังของผม โดยแบ่งเป็นสิ่งที่ผมอยากจะทำนะครับ เป็นความฝัน ที่ผมคิดว่าเป็นความหวังแล้วตอนนี้ทั้ง 3 อย่าง และ 3 ธุรกิจของผมก็คือ 1. ธุรกิจขายความรู้ทางด้านงานสถาปัตยกรรม 2. ธุรกิจกาแฟสด และ 3. ธุรกิจกรอบรูป ซึ่งผมเป็นลูกของช่างร้านช่างกรอบรูปอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าอยากทำทั้ง 3 อย่างนี้ แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่ม อะไรก่อนดีนะครับ จากนั้นผมก็ คิดแค่ว่าต้องซื้อแฟ้ม 3 แฟ้มเนี้ยแยกเป็นสีสีแล้วก็เก็บข้อมูลสำหรับธุรกิจแต่ละประเภท เอาไว้นะครับ จากนั้นในช่วงเวลาที่ผมทำงาน ผมก็ หาช่องทางที่จะดำเนินการธุรกิจของผมให้ได้นะครับ โดยมีน้องฝึกงานมาฝึกงานกับผมที่ออฟฟิศ ผมก็ถามเขาไปว่าที่ มหาลัยสารคามที่น้องๆมาเนี่ย มีสถาบันสอน โปรแกรม 3D หรือยังนะครับ น้องก็บอกว่ายัง จากนั้นเนี่ยทุกวันศุกร์ผมก็เริ่มมีการวางแผนว่าจะต้องเดินทาง ลงไปดูพื้นที่ ที่จังหวัดมหาสารคาม จากนั้นก็มีการแพ็คกระเป๋าทุกวันศุกร์เพื่อลงไปจังหวัดสารคามนะครับ จากนั้นก็เป็นการดำเนิน การลงไปนะครับ ก็ จังหวะที่ดีนะครับเราได้ห้องเช่า1หลังนะครับก็ เริ่มต้นด้วยการจะทำธุรกิจสอน โปรแกรม 3D เพื่องานสถาปัตยกรรมก่อนนะครับก็วางแผนทั้งเรื่องของจำนวนเครื่องเรื่องห้องเรียนต่างๆนะครับก็ดำเนินการไปได้ทุกศุกร์ที่ผมลงไปแล้วก็ทำงาน ตรงนี้เฉพาะเสาร์อาทิตย์เท่านั้นพอเย็นวันอาทิตย์เราก็กลับมาทำงานที่กรุงเทพเช่นเคยนะครับจากนั้นผมเริ่มเปิดสอนคอร์ส ในการสอนโปรแกรม 3D ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าน้องๆที่มาเรียนมักจะติดโปรเจกต์ติดงาน ทำให้ ระยะเวลาในการเรียนยืดออกไปทำให้ จุดคุ้มทุนหรือว่าผลกำไรเนี่ยไม่เป็นไปตามที่คาดหวังจากนั้นเนี่ย เมื่อแฟ้ม 3D ไม่ประสบความสำเร็จผมจึงดึงแฟ้มกาแฟสด ออกมาเพราะว่าเป็นเรื่องของเครื่องดื่มของกินน่าจะทำเงินสดให้เราได้ทุกวันนะครับจากนั้นก็เป็นการเปลี่ยนจากธุรกิจ 3D Max มาเป็นธุรกิจร้านกาแฟสดจากนั้นก็เริ่มธุรกิจร้านกาแฟสด โดยการเราไปอบรมคอร์สที่ สถาบันของมติชนในการอบรมอาชีพนะครับจากนั้นก็เริ่มการดำเนินขายกาแฟสด จังหวะที่ดีได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นจำนวนมากร้านกาแฟสดก็อยู่ได้เริ่มต้น ด้วยความ ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากลูกค้านะครับจนดำเนินธุรกิจจนมาเรื่อยๆครบ1ปีเราก็มีโอกาสที่ได้ไปเปิดร้านสาขา2ในตัวมหาลัยนะครับหน้าคณะสถาปัตย์อีก1ร้าน นะครับจากนั้นเนี่ย ธุรกิจเราก็ดำเนินงานครบ3ปีนะครับก็มีการขยับขยายร้านกาแฟให้ใหญ่ขึ้นนะครับโดยการย้ายห้องมาอีกห้องหนึ่งแล้วก็ตกแต่งใหม่นะครับ พอร้านกาแฟอยู่ตัวปุ๊บเนี่ย ผมก็ยังหวนคิดไปถึงแฟ้มที่3คือแฟ้มกรอบรูป น่าจะถึงเวลาของแฟ้มกรอบรูปแล้วจากนั้นก็ถึงหยิบแฟ้มกรอบรูปขึ้นมานะครับ มาดำเนินการทำเป็นธุรกิจกรอบรูปซึ่ง ผมมีในใจคือกรอบโบราณและกรอบลอยนะครับจากนั้นเนี่ยต้องดำเนินการมาเรื่อยๆจะรู้ว่าตลาดที่มหาลัยเนี่ยตอบรับกับวัยรุ่นมากกว่าผลที่ได้ก็คือ ธุรกิจกรอบลอย
ขั้นตอนในการทำกรอบลอยของร้านเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกเมื่อเรารับงานลูกค้ามานะครับสมมติลูกค้าให้รูปเรามานะครับ เราก็จะปริ้นนะครับรูปลูกค้าออกมาก่อนนะครับ เพื่อดู character จุดดีจุดเด่นในใบหน้านะครับ จากนั้นเนี่ย เราก็จะวาดออกมานะครับ เป็นรูปภาพดินสอนะครับ แล้วแต่ความต้องการของลูกค้าว่าจะต้องการให้แฟนของเขาเนี่ย ชื่นชอบ ทีมฟุตบอลอาร์เซนอลเราก็ต้องจัดให้เขามีการล้อเลียนไปนะครับจากนั้น เราวาดลายเส้นการ์ตูนเสร็จนะครับ เราก็มาที่เครื่องสแกนนะครับ นะครับก็สอดเข้าไปนะครับสแกนภาพเสร็จนะครับปึ๊บพอสแกนภาพเสร็จนะครับภาพก็จะเข้ามาสู่คอมพิวเตอร์นะครับค่อนข้างโบราณไปนิดนะครับแต่คุณภาพสีใช้ได้นะครับรุ่นนี้นะครับจากนั้นเนี่ย ผมขอสาธิตการนั่งนะครับ เราก็จะใช้นะครับ เราเรียกว่าวาคอมนะครับเป็นเมาส์ปากกานะครับในการ ลงสีนะครับในคอมพิวเตอร์นะครับเราจะใช้ ปากกาตัวนี้เหมือนดินสอหรือพู่กันปกติเลยนะครับก็ผลลัพธ์ก็ได้ ตามนี้นะครับตามนี้ครับก็เราสามารถ เลือกสีพื้นสีหลังแล้วก็ลงสีให้ได้ตามสิ่งที่เขาต้องการนะครับในกระบวนการนี้ก็จะลง ให้ได้ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ จากนั้นนะครับพอเราลงรูปสีเสร็จเราก็ต้องการปริ้นเอาออกมานะครับปริ้นเอาออกมาแล้วก็เคลือบด้วยผิวลามิเนตเช่นเคยนะครับ พอเราได้ภาพแล้วเนี่ยเราถึงจะ เอามายึดติดนะครับกับโครงกรอบนะครับอันนี้คือโครงกรอบที่ทำไว้แล้วในขณะที่ลูกค้าสั่งนะครับก็เอาภาพนั้นมาติดลงบนกรอบนี้ นะครับโอเคครับก็
พอเรา ติดตั้งเสร็จก็จะได้ผลงานที่ได้สำเร็จมาเป็นดังภาพนี้นะครับ